ซื้อเนื้อไปลาบครับวันนี้
พอไหมเนื้อ
นะครับผม ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ มีทุกอย่างครับร้านนี้
จัดไป
นมวงนมวัว อาหารอีสานมีทุกอย่าง ผู้ใดอยากกินมาเลยครับ
เออ ไลฟ์สดให้เสร็จเลย
คลองพร้าว ตลาดคลองพร้าว ข้างๆ ธนาคารออมสิน
ข้างค่ายมวย
ข้างๆ ค่ายมวย มื้อนี้ได้มาซื้อเนื้อไปจุครับ เพิ่นเอามาใหม่ๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้ย คันแทนาก็มี
แทนา ผ้าขี้ริ้ว
ผมเอา
ไอ้นี่สีขาวด้วยนะ
เอาแต่คันมันได้ไหม
ได้
<laughs> โอ้ นี่
จัดให้ได้หมด
ของแซ่บเลยเนี่ย แทนานี่แหละ เนื้อกี่ขีดครับนะ
เอาแต่คัน เนื้อครึ่งโล
เออ นี่อ่ะ นี่อ่ะ เอาเลย นี่แหละ
หมดเลยเปล่า
ครับ
โอเค จัดไป ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วนิดนึงก็ได้ครับ ตับ
นิดนึง พอปะ
ครับ ไม่ใช่ ตับ เกินแล้วเหรอครับเนี่ย ตับ ทีนี้ตับหวานๆ เลย ปลายๆ มีไหมครับ ปลายๆ อันตับ
ปลายๆ เลย
เออ หย่อนๆ ตับหย่อน เนี่ย อยากได้อะไรได้หมดครับ มาเลย
อยากได้อะไร อยากได้ปลายๆ อยากได้โคนๆ ว่ามานี่
ปลายๆ ปลายๆ ไหนตับหย่อนตรงไหนครับ
นี่ไง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาปะ
ครับ
โอเค จัดไป
วับเลย โอ้โห น้ำลายแตกนะ วันหลังเดี๋ยวทำแจ่วมาด้วยเลยดีกว่า
ดีพร้อมเลยนะดิ
กินโชว์หน้าร้านเลยเนาะ
ที่หาถุงก่อน
ทุกอย่างสดๆ ไม่ไหว
โล 2
ครับ
323
เอาหอมรวมให้หน่อยได้ไหมครับ
หอมอะไรนะ
หอมรวม รวมกันนะ เอาหอมเปรย์ หอม
อ๋อ
หอม
จัดไป
ชีใบเลื่อย ต้นหอม
จัดไปมาละ หอมรวม
หอมรวม หอมรวม อย่าลืมขี้นะครับ
อย่าลืม อย่าลืม
ขี้พร้อมเลยค่ะ ขี้ขาดให้อยู่
อ๋อ นี่พร้อม
เอาสะระแหน่ไหมพี่
เอาครับ
เอาเนาะ
เอาอย่างละนิดก็พอนะพี่
ได้
อย่างละหน่อย ละหน่อย ละหน่อย
ละหน่อย ละหน่อย ละหน่อย
ซอยจุเลยเห็นไหมเนี่ย
พอ
เดี๋ยวโดน